สวัสดีครับ PIKChannel ครับกลับมาพบกันอีกครั้งในเกม BlackCloverM ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละครในตู้ไฟลุกนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานั่นเองว่ามีตัวไหนเนี่ยที่น่าเปิดหาบ้างนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าตัวไหนเก่งและน่าเปิดหาบ้างนะครับสำหรับตู้กาชาไฟลุกนะครับจะประกอบไปด้วยตัวที่สามารถ Rate-UP ได้นะครับที่เราจะเลือก Rate-UP แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็จะมีตัวแรกนะครับคุณครูเฟอร์เกอเลียนนะครับแล้วก็ตัวต่อมาเป็นเฟอร์โกเลียนในเวอร์ชันสีเขียวธรรมดานะครับแล้วก็จะเป็นตัวเลโอโปนะครับแล้วก็ฟาหน้าฟ้านะครับแล้วก็ตามด้วยชามี่ฮาโลวีนนั่นเองนะครับโดยตัวแรกนะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับว่าควรเปิดหานะครับนั่นคือคุณครูเฟอร์โกเลียนและการ์ดของคุณครูเฟอร์โกเลียนนั่นเองนะครับหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะว่าที่เขาเอามาใช้ในการแข่งหลายๆการแข่งของ JP นะครับไอตัวการ์ดของตัวคุณครูเฟอร์โกเลียนเนี่ยไม่ว่าจะเอาไปใส่ให้ตัวลิสหรือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มี damage รุนแรงแล้วไปอยู่ในทีมไฟเผาเนี่ยการ์ดของครูเฟอร์โกเลียนจะทำ damage ได้รุนแรงมากนะครับแล้วก็สำหรับตัวครูเฟอร์โกเลียนเนี่ยก็ไม่แพ้กันนะครับถ้าใส่กับการ์ดของตัวเองนะครับแล้วก็เอาไปลงทีมไฟเผานะครับแล้วก็ทำทั้งการ์ดทั้งตัวดาวสูงๆเนี่ยตูมเดียวเนี่ยฝั่งตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงได้เลยนะครับอ่ะ มาดูตัวต่อไปดีกว่าที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือคุณครูชามี่เอ้ยไม่ใช่คุณครูทุย ก็คือน้องชามี่ฮาโลวีนนั่นเองนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในทีมแดงล้วนทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าเป็น top meta ตอนนี้ที่คนชอบเล่นกันมากเลยนะครับสำหรับทีมแดงล้วนที่มียูโน่นะครับแม่มด น้องชามี่แล้วก็แอสตานั่นเองนะครับเป็น2ตัวที่ผมแนะนำเลยว่าควรต้องหานะถ้าแบบคุณยังไม่มีแล้วคุณอยากเล่นทีมแดงล้วนยังไงก็ต้องมีน้องชามี่ไว้ในทีมแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นตัว damage ที่ เก่งมากๆตัวหนึ่งแล้วก็ทำไฟเผาได้รุนแรงด้วยนะครับสำหรับน้องชามี่นะแล้วก็คุณครูเฟอร์โกนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาเล่นกับเจเมเลโอค่อนข้างดีมากเลยนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทีมฟาร์มในดันสีแดงนะครับคือถ้าเกิดว่าใครไม่มีจูเลียสที่แบบเก่งๆหรือแรงๆหรือไม่มีจูเลียสเลยเนี่ยผมแนะนำตัวฟาหน้าฟ้าเลยครับสามารถเอาไปฟาร์มได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวผมก็น่าจะประมาณ3ตัวนี้นะที่แบบ น่าจะเปิดหาหน่อยแต่จริงๆแล้วฟาน่าเนี่ยคือมันมีโอกาสหลุด rate ได้อยู่แล้วนะแต่ถ้าใครไม่มีนะครับแล้วอยากเอาไปฟาร์มเนี่ยสามารถมาเลือกฟาน่าได้แต่2ตัวที่ผมแนะนำจริงๆว่าควรเปิดหานะครับถ้าต้องการนะก็จะมีคุณครูเฟอร์โกเลียนนะครับแล้วก็น้องชามี่ฮาโลวีนนั่นเองเพราะมันเป็นตู้ season นั่นเองนะครับ2ตัวนี้จะไม่มีโอกาสออกแบบหลุด rate มาเนาะแต่ไอ้3ตัวที่เหลือเนี่ยเลีโอโป บาน่าเฟอร์โกเลียนสีเขียวเนี่ยมันมีโอกาสเวลาเราไปเปิดตู้กาชาตัวอื่นมันมีสิทธิ์ที่จะหลุด rate ออกมาได้นะครับแต่ 2 ตัวอย่างครูเฟอร์โกกับน้องชามี่เนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะหลุด rate มานะครับต้องรออัปเดตในอนาคตเพราะว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ย เขาเอาพวกตัว season เนี่ยลงมาในตู้ธรรมดาด้วยแต่ของเซิร์ฟเวอร์ global ยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น 2 ตัวเนี้ยน่าเปิดหาที่สุดแล้วถ้าต้องการนะครับเรามาดูกันที่ข้อมูลตัวละครบ้างนะครับว่าทำไมคุณครูเฟอร์โกเลียนผมถึงแนะนำนะครับว่าควรเปิดหานะครับหนึ่งเลยนะครับด้วยเรื่องที่มันเป็นตัว season นะครับและนอกจากนั้น skill ของตัวเฟอร์โกเลียนน่ะมันค่อนข้างดีนะครับเหมาะกับการเล่นคู่กับอาเจเมเลโอมากๆเลยนะครับนั่นก็คือทีมไฟเผานั่นเองนะครับแต่เรามาดู skill ธรรมดากันก่อนหรือ skill 1นั่นเองนะครับ ยิงกระสุนเพลิงเวทมนต์ขนาดเล็กนะครับสร้างความเสียหายต่อเนื่องเผาไหม้ใส่ศัตรู2 turn นะครับนั่นก็คือแปะไฟเผานั่นเองเนาะนะครับส่วน skill ที่2นะครับ อัญเชิญเสาไฟขนาดใหญ่ใส่ศัตรูนะครับสร้างความเสียหายต่อเนื่องไฟเผานะครับใส่ศัตรูเป็นเวลา2 turn โจมตีพร้อมล้าง barrier ของศัตรูออกนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราไปเจอทีมเขียวล้วนหรือทีม ชาร์ลอตเขียวที่สร้างโล่บ่อยๆเนี่ยเราสามารถเอาเฟอร์โกเนี่ยใช้ skill 2ลบโล่ทิ้งไปได้นั่นเองนะครับ ส่วน skill ulti นะครับอันนี้ก็เป็นทีเด็ดอีกหนึ่ง skill ของตัวคุณครูเฟอร์โกเลยนะครับมันจะคล้ายๆกับตัวการ์ดของคุณครูเฟอร์โก แต่การ์ดของครูเฟอร์โกเนี่ยมันจะเป็น buff ให้กับตัวเองแต่ว่า ulti ของคุณครูเฟอร์โกเนี่ยมันจะเป็น debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้นะสร้างความเสียหายกับศัตรูทั้งหมดนะครับด้วยอุ้งเท้าหน้าแห่งสิงโตเพลิงนะครับโจมตีพร้อม debuff นะครับเพิ่มความเสียหายที่ได้รับกับศัตรูตามจำนวนชั้นของความเสียหายต่อเนื่องไฟเผานะครับที่ศัตรูดังกล่าวได้รับอยู่ก็คือไฟเผาเนี่ยมันจะ stack ได้3 stack ใช่ไหม stack ที่1นะครับถ้าติดอยู่1ไฟเผานะครับจะเพิ่มจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ 20% นะครับถ้า2 stack 75% 3 stack โดดไปเลยครับ 220% นะครับแล้วก็ล้างไฟเผาออกจากศัตรูตัวนั้นแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะได้ล้างอ่ะน่าจะตายห่าไปพร้อมกับไฟเผาเลยครับและนอกจากนั้นนะ โจมตีไปพร้อมล้าง barrier ออกจากศัตรูด้วย นั่นก็คือเราสามารถคลิกใส่หัวตัวที่มี barrier ได้เลยมันจะลบ buff แล้วก็อัด damage ใส่ตัวนั้นตายห่าไปได้เลยครับถ้าเขาไม่มีอมตะนะวงเล็บนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างเฟี้ยวเลยเห็นไหมคนดู skill ของตัวคุณครูเฟอร์โกถ้าเล่นกับอาเจหรือเล่นกับทีมไฟเผาเนี่ยโคตรโหดนะบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ประสานกันบ้างนะครับสำหรับ skill ประสานนะ หากศัตรูได้รับความเสียหายต่อเนื่องอยู่นะครับนั่นก็คือพวกไฟเผาพวกเลือดไหลพวกอัศนีพิฆาตอะไรพวกนี้ครับจะโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำ 30% นะครับแล้วถ้าเราอัพขั้นเนี่ยแรงได้ถึง 50% เลยนะมันจะโจมตีเอาจริงๆมันโจมตีคล้ายๆกับ skill ของตัวจูเลียสนะที่แบบตีแรงขึ้น 50% แต่ของจูเลียสมันไม่ต้องมีข้อแม้ว่าต้องติด ความเสียหายต่อเนื่องเนาะแต่ของไอตัวเฟอร์โกเลียนเนี่ยมันต้องติดความเสียหายต่อเนื่องก่อนถึงจะแรงขึ้นนะครับ อ่ะมาดูที่ skill LR บ้างนะครับสำหรับ skill LR เนี่ยเป็นอีกทีเด็ดหนึ่งของคุณครูเฟอร์โกเลียนเลยนั่นก็คือถ้าเลือดต่ำกว่า 30% คุณครูเฟอร์โกเลียนจะเป็นอมตะ1 turn นั่นเองนะครับใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้เท่านั้นนะสำหรับ skill ติดตัวอันนี้นะครับ แล้วก็ skill ดาวนะครับสำหรับ 2 ดาวเนี่ยให้ผลเพิ่มความเสียหายที่ทำนะครับตามจำนวนซ้อนทับเผาไหม้ที่ศัตรูได้รับอยู่ นั่นก็คือยิ่งฝั่งตรงข้ามมี ติดสถานะเผาไหม้เยอะคุณครูเฟอร์โกเลียนมันก็ยิ่งแรงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับแล้วก็ 5 ดาวนี้ไม่ต้องพูดถึงจาก 5%กลายเป็น 15% นะครับเพิ่มมาอีก 10% กันเลยทีเดียวแล้วยิ่งซ้อนทับไปเยอะๆถ้าฝั่งตรงข้ามติดไฟเผาเยอะๆ ไม่ต้องคิดนะว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับคุณดู อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูน้องชามี่กันบ้างดีกว่าว่าหน้าที่ผมแนะนำว่าน่าเปิดเนี่ย skill น้องชามี่มีอะไรบ้างนะครับ
なあなあ、その美味しそうなの、私にもくれよ。
เอาเรามาดูกันที่ skill ของตัวน้องชามี่บ้างนะครับว่ามีทีเด็ดอะไรบ้างนะครับสำหรับ skill 1นะครับก็เป็นการโจมตีธรรมดา1เป้าหมายเนาะแล้วก็แปะไฟเผา2 turn นั่นเองนะครับคล้ายๆกับทูเฟอร์โกเลียนเลยนะแล้วก็ skill ที่2นะครับอันนี้จะไม่มีสถานะไฟเผาเนาะชามี่จะขว้างระเบิดลูกกวาดนะครับสร้างความเสียหายกับศัตรูทั้งหมดนะครับหากศัตรูได้รับผลเอฟเฟกต์ของพายฟักทองอยู่นะครับจะให้ผลประทัดฮาโลวีนกับศัตรูดังกล่าวนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราแปะ ulti ใส่ตัวละครตัวไหนเนี่ยแล้วก็ buff ไฟ พายฟักทองเนี่ยมันเด้งไปตัวไหนเราโยน skill นี้ไป มันก็จะระเบิดใส่ตัวที่มี buff พายฟักทองอยู่นะครับแล้วก็ stack ไฟเผาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะสำหรับตัว skill 2นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ทีเด็ดของตัวชามี่กันดีกว่า skill ulti นะครับแกะที่เสริมพลังจากการกินซุปของน้องชามี่นะครับเพิ่มโจมตีใส่ศัตรู1เป้าหมายนะครับให้ผลเอฟเฟกต์พายฟักทองนะครับกับศัตรูนะครับหากศัตรูได้รับผลเอฟเฟกต์นี้อยู่เริ่ม turn ของตัวเองสุ่มย้ายเอฟเฟกต์ไปยังเพื่อนร่วมทีมนะครับก็คือเวลาเข้า turn ของศัตรูเนี่ยมันจะย้ายพายฟักทองเนี่ยไปตัวอื่นไปเรื่อยๆนะครับจนครบ5 stack แล้วมันจะระเบิดนะครับหรือ ในกรณีที่เราอยากให้มันระเบิดก่อนเราก็ปา skill 2ไปนะครับก็คือสมมติพายฟักทองไปอยู่ที่จูเลียสเราอยากให้ระเบิดที่จูเลียสเราก็ปา skill 2ไปครับมันก็จะระเบิดใส่ตัวจูเลียสเลยนะครับประมาณนี้ แต่ถ้าเราไม่ปา skill 2ไป มันอยู่ครบ5 stack นะครับย้ายครบ5ครั้งเนี่ยมันก็จะระเบิดของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับ skill นี้เนาะ สร้างความเสียหายต่อเนื่องไฟเผานะครับกับศัตรูนะครับที่ได้รับการย้ายเอฟเฟกต์มาเป็นเวลา2 turn ด้วยก็คือถ้าย้ายไปใส่หัวตัวไหนเนี่ยก็จะติดเผาไหม้เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับหากศัตรูได้รับผลเอฟเฟกต์พายฟักทองอยู่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะครับจากเผาไหม้ใส่ศัตรูดังกล่าวอีก2 turn นะครับก็คือยิ่งได้รับ stack ไอตัวพายฟักทองเนี่ยก็ยิ่งเผาไหม้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ยิ่งตอนระเบิดก็คือจะได้รับผลของไฟเผาเพิ่มขึ้นไปอีกนะไอตัวไอชามี่เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เผาดีมากนะครับสำหรับ skill ของตัวน้องชามี่เนาะ skill ประสานนะครับโจมตีพร้อมล้าง barrier ออกจากศัตรูนะครับก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ลบ โล่ของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับสำหรับ skill ประสานของน้องชามี่นะ skill LR ครับของน้องชามี่นะครับจะเหมือนของคุณครูเฟอร์โกเลยก็คือ 30% นะครับถ้าเลือดต่ำกว่าเนี่ยจะเป็นอมตะ1 turn นั่นเองนะครับ ส่วน skill ดาวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดนะครับ หากนะครับ2ดาวพูดถึง2ดาวก่อนเมื่อล้างเอฟเฟกต์ไฟฟักทองนะครับหรือถ้าไอ้ไฟพายฟักทองระเบิดเนี่ย จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะครับเผาไหม้2ชั้นใส่ศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา2 turn ก็คือไฟฟักทองระเบิดปุ๊บนะครับฝั่งตรงข้ามทั้งทีมจะโดนไฟไหม้2 stack ทันทีนะครับสำหรับ2ดาวของตัวชามี่และอีกหนึ่งทีเด็ดของตัวชามี่นะครับนั่นก็คือ5ดาวนั่นเองนะครับ request ถ้าอยากเล่นน้องชามี่โหดๆยังไงก็ต้อง5ดาวนะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับเอาง่ายๆคือเข้า turn น้องชามี่นะครับสร้างความเสียหายต่อเนื่องไฟเผานะครับกับศัตรูแบบสุ่มเป็นเวลา2 turn ให้ผลได้2ครั้งก็คือถ้าเข้า turn ของน้องชามี่2ครั้งเนี่ย มันก็สามารถ แปะไฟเผาแบบสุ่มได้เลยนะครับ1ตัวละครของฝั่งตรงข้ามนะครับจะติดไฟเผา2 turn นะครับก็คือเป็นอะไรที่โคตรดีไม่ต้องทำอะไรก็สามารถแปะไฟเผาใส่ฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะครับสำหรับน้องชามี่นะครับพูดถึงตัวละครกันไปแล้วเรามาพูดถึงการ์ดกันบ้างนะครับว่าทำไมผมถึงอยากได้การ์ดคุณครูเฟอร์โกเลียนมากๆเลยนะครับสำหรับการ์ดคุณครูเฟอร์โกเลียนนะครับ ถ้าเราดาวเต็ม5ดาวนะครับเมื่อ ไม่ใช่เมื่อดิเมื่อ จะเมื่ออีกมีโอกาส 100% นะครับที่จะให้ผล buff นะครับเพิ่มความเสียหายที่ทำ 25% ก่อนโจมตีนะครับตามจำนวนความเสียหายต่อเนื่องไฟเผาที่ศัตรูได้รับผลอยู่นะครับก็คือยิ่งฝั่งตรงข้ามติดไฟเผาหลาย stack เท่าไหร่คุณครูเฟอร์โกเลียนก็จะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายที่ทำ มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวการ์ดของคุณครูเฟอร์โกนะแต่การ์ดคุณครูเฟอร์โกเนี่ยผมจะแนะนำให้เอามาเล่นได้ก็ต่อเมื่อนะครับประมาณ4ดาวจนถึง5ดาวนะเพราะว่า ดาวน้อยๆมันโอกาสติดน้อยครับอย่าง0ดาวเนี่ย 10% และแรงขึ้นแค่ 5% เองนะ1ดาวเนี่ยก็กลายเป็น 40% ก็ยังแรงขึ้นแค่ 5% เท่านั้นนะครับ2ดาวกลายเป็น 15% นะครับแต่ก็ยังโอกาสติดน้อยอยู่ แล้วก็3ดาว โอกาสจะกลายมาเป็น 70% นะครับแต่ก็ มีโอกาสมีความเสียหายเพิ่มขึ้นแค่ประมาณ 15% เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้า4ดาวขึ้นไปนะครับ4ดาวเนี่ยก็จะ 70% แรงขึ้น 25% นะแล้วก็5ดาวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยคือติดชัวร์นะครับ 100% แล้วก็แรงขึ้น 25% ตาม stack ไฟเผาที่ฝั่งตรงข้ามได้รับอยู่ด้วยนะครับก็คือ ใช้ skill ไปนะครับ ulti ของตัวไอ คุณครูเฟอร์โกอ่ะมันก็เป็น skill หมู่อยู่แล้วเนาะแล้วก็จะแปะ debuff นะครับ เพิ่มความเสียหายที่ได้รับใส่ศัตรูแล้วก็ การ์ดไปเนี่ยก็ทำให้ไอคุณครูเฟอร์โกเนี่ยตีแรงตามไฟเผาเข้าไปอีกแล้วก็ฝั่งตรงข้ามโดน debuff ที่จะโดนแรงตาม stack ไฟเผาเข้าไปอีกคือจะเหลืออะไรอ่ะ คนดูคิดว่ามันจะเหลืออะไรลงไปตู้มหายหมดตี้แน่นอนครับถ้า5ดาวทั้งตัวทั้งการ์ดนี่คือแบบ บอกเลยว่าทีเด็ดสุดเด็ดเลยนะครับถ้าเล่นกับทีมไฟเผานะครับสำหรับคุณครูเฟอร์โคเลียนนะครับ ต่อมานะครับการ์ดของน้องชามี่นะครับจริงๆการ์ดของน้องชามี่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นทีเด็ดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็พูดเอาไว้นะครับจะได้รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับสำหรับการ์ดของน้องชามี่เนาะ น้องชามี่นะครับถ้า skill การ์ด5ดาวนะครับหากโจมตีนะครับเป้าหมายที่มีความเสียหายต่อเนื่องไฟเผาอยู่นะครับจะมีโอกาส 100% นะครับที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองนะครับเทียบเท่ากับพลัง 100% เทียบเท่ากับ 100% ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวเองก็คือฮิวเต็มหลอดนั่นเองนะครับมันก็จะเป็น sustain ให้กับตัวน้องชามี่ได้แบบตายยากขึ้นนั่นเองนะมันก็จะฮิวเลือดตัวเองกลับมาเวลาโจมตีไปโดนตัวที่ มี stack ไฟเผาอยู่นั่นเองนะก็จะทำให้น้องชามี่ตายยากขึ้นนะครับแต่ด้วยความที่น้องชามี่เนี่ยมันเป็นตัว attacker เนาะส่วนมากก็ใส่ MATK หรือก็ ATK ไปสุดโต่งเลย Defense น้อยก็มีโอกาสที่จะตายง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีตัว skill LR ที่ทำให้น้องตายยากขึ้น1 turn เพราะเป็นอมตะนั่นเองนะแต่โดยรวมก็ยังตายง่ายอยู่ดีเพราะว่าน้องบางนะครับไอ้ skill เนี่ย มันก็เลยดูมีประโยชน์ได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เพราะว่าบางทีเนี่ยน้องอาจจะโดน skill เดียวตายห่าไปเลยยังไม่ทันสวนเพื่อเด้งเลือดเลยด้วยซ้ำนะครับผมก็เลย คิดว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบ ว้าวอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่าสำคัญกับน้องชามี่ไหมก็สำคัญกับน้องชามี่เพราะว่านะครับ ถ้าเราใส่การ์ดให้กับตัวน้องชามี่ไปเนี่ย skill 2นะครับนอกจากจะ ไม่ใช่ skill 2สิ skill 1นะครับนอกจากจะแปะไฟเผาแล้วเนี่ยถ้าเราตีไปโดนตัวที่มีพายฟักทองอยู่นะครับเราจะสามารถแปะ stun ให้กับศัตรูตัวนั้นเป็นเวลา1 turn ได้ด้วยนะครับก็คือ skill 2ทำให้พายฟักทองระเบิดใช่ไหมแต่ skill 1ถ้าใส่การ์ดเนี่ยจะทำให้ตัวละครที่ติดไฟพายฟักทองเนี่ยติด stun นะครับมันดีตรงนี้นะครับสำหรับการ์ดของตัวน้องชามี่นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครที่ผมจะแนะนำนะครับในตู้ตัวละครไฟลุกนะครับว่าตัวไหนน่าเปิดบ้างนะครับและแต่ละตัวเนี่ยมี skill อะไรและการ์ดมันดีขนาดไหนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม BlackCloverM นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ